สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเลือกซอสพิซซ่านะคะ พอดีเห็นเพื่อนๆหลายคน ทักมาถามแล้วก็โพสต์ถามกันว่าเออใช้ซอสพิซซ่าตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย เอิงก็เลยจะลองหยิบซอสสักห้าตัวมา เป็นซอสที่นิยมใช้กันแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ ซอสทั้งห้าตัวที่เลือกมาก็ตามรูปหน้าปกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละแบบจะเป็นยังไง ซอสตัวแรกนะคะเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ ตัวนี้เป็นซอสมะเขือเทศธรรมดาทั่วไปที่ใช้จิ้มกินเลยนะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับร้านที่ต้องการประหยัดต้นทุนนะคะ จะไม่แพงมากค่ะ ซอสตัวที่สองค่ะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบของซอสโฮมเมดนะคะ เราสั่งผลิตพิเศษค่ะ วัตถุดิบก็คัดแบบเกรดพรีเมียม ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งโดยตรงกับทางเอิงได้เลยนะคะ ซอสตัวที่สาม อันนี้เห็นคนถามกันเข้ามาบ่อยเลยนะคะ ตั้งโพสต์ถามกันเยอะเลยว่าซอส Thousand Island ต้องใช้ไหม ตัวนี้นะคะคือซอส Thousand Island ของ Pure Food ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ซอสตัวที่สี่นะคะ จะเป็นซอสคนอร์ค่ะ ตัวนี้เอ่อเอิงหยิบเป็นซอสพาสต้ามานะคะ ไม่ได้หยิบเป็นซอสพิซซ่ามา เพราะว่าที่ shelf มันหมด แต่ว่ามันต่างกันไม่มากค่ะ ต่างกันแค่ว่าซอสพิซซ่าของคนอร์จะใส่พริกชี้ฟ้าค่ะ ส่วนตัวพาสต้าจะไม่ได้ใส่นะคะ ซอสตัวที่ห้านะคะ จะเป็นซอสพิซซ่าของ Pure Food ค่ะ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมาก พอๆกับซอสคนอร์เลยนะคะ หาซื้อได้ง่ายค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป หรือว่าตามร้านเบเกอรี่ส่วนใหญ่ก็จะมีให้ซื้อนะคะ มาดูในเรื่องของเนื้อซอสนะคะ ตัวแรกที่เอามาให้ดูจะเป็นเนื้อซอสพิซซ่าของ Pure Food นะคะ ตัวนี้จะเนื้อค่อนข้างข้นนะคะ สีเข้มไม่เหลว แล้วก็ตัวเนื้อจะมีใบออริกาโนผสมอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวที่สองนะคะ จะเป็นซอสสูตรโฮมเมดนะคะ ตัวนี้จะมีเนื้อของแครอทแล้วก็เนื้อของหอมใหญ่ผสมอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตัวซอสจะออกข้นนะคะ แล้วก็มีรสหวานค่ะ อันนี้เหมาะกับการหลอกให้เด็กกินผักค่ะ เพราะทาลงไปแล้วเนี่ยน้องๆจะไม่รู้ว่ามีผักผสมอยู่ค่ะ ตัวที่สามนะคะ ซอส Thousand Island ค่ะ ตัวนี้เนื้อซอสจะมีความข้นหนืดกว่าสองตัวแรกนะคะ แล้วก็กลิ่นซอสเนี่ยจะมีกลิ่นของผักดองนะคะ แล้วก็ในเนื้อซอสจะมีชิ้นแตงกวาดองหั่นซอยอยู่ รสชาติของซอสจะค่อนข้างหวานค่ะ ตัวที่สี่นะคะ เป็นซอสพาสต้าของคนอร์ค่ะ ตัวนี้ต่างกับซอสพิซซ่าคนอร์แค่ว่าตัวพิซซ่าจะใส่พริกนะคะ ส่วนตัวพาสต้าเนี่ยค่ะจะไม่ได้ใส่ แล้วก็เนื้อสัมผัสของตัวเนื้อซอสเนี่ยค่ะจะมีความข้นจากเนื้อมะเขือเทศแท้นะคะ แล้วก็มีใบออริกาโนผสมอยู่ แล้วก็ได้กลิ่นเครื่องเทศค่อนข้างหอมค่ะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวสุดท้ายก็เป็นซอสมะเขือเทศธรรมดาทั่วไปเลยที่ใช้สำหรับจิ้มนะคะ เนื้อซอสก็รสชาติหวานอมเปรี้ยวตามมาตรฐานซอสมะเขือเทศทั่วไปค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือการที่เอิงเอาซอสมาทาบนแป้งพิซซ่าทั้งห้าแผ่นดูนะคะ ซอสแต่ละตัวก็อยู่ตำแหน่งกันตามชื่อในรูปเลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองชิมว่าตัวไหนมันรสชาติโอเคบ้าง เวลาที่แบบอยู่บนแผ่นพิซซ่าแล้วอบเสร็จแล้วนะคะ ค่ะพอหลังชิมแล้วเนาะตัวเพียวฟู้ดเนี่ยตอนกินซอสเปล่าๆค่ะจะมีความเผ็ดอยู่บ้างแต่ว่าพอทาลงบนแป้งพิซซ่าแล้วอบเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อกินดูแล้วไม่มีรสเผ็ดแล้วนะคะจะมีแค่ความเปรี้ยวกับความหอมเครื่องเทศตัวซอส homemade เนี่ยค่ะก็จะออกเป็นหวานอมเปรี้ยวนะคะแล้วก็ตัวคนอร์จะออกเปรี้ยวแล้วก็มีความเค็มนิดๆกับมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศค่ะตัวซอส Thousand Island จะหวานอย่างเดียวค่ะแล้วก็พออบแล้วอ่ะกลิ่นกลิ่นของของดองอ่ะลดลงนะคะแต่ยังมีอยู่ค่ะอ๋อแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะก็จะเป็นเหมือนขนมปังปิ้งที่ทาด้วยซอสซอสมะเขือเทศอะรสมันก็จะหวานอมเปรี้ยวก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นไม่มีความหอมของเครื่องเทศหรืออะไรค่ะ นี่จะเป็นราคาขนาดแล้วก็สถานที่หาซื้อซอสแต่ละแบบนะคะในคลิปนี้เอิงจะไม่ได้สรุปว่าตัวไหนอร่อยสุดตัวไหนดีสุดเพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้คือทำไว้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ยังไม่รู้จะใช้ซอสพิซซ่าตัวไหนดีก็เอิงก็ทำออกมาให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเบื้องต้นเผื่อเจอซอสแบบที่ตัวเองสนใจแล้วก็ลองสั่งมาชิมสั่งมาทำดู สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีปัญหาหรือต้องการสอบถามอยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับการขายพิซซ่านะคะก็ลองทักมาคุยกับเอิงได้ค่ะตามช่องทางต่างๆที่ลงไว้ในรูปนี้ได้เลยนะคะ